สวัสดีครับนะครับสวัสดี เอฟ ซี นะครับช่องไอ้หนุ่มนอนนานะครับก็ ทักทายกับ เอฟ ซี นะครับวันนี้ก็จะพามาดูแปลงผักนะครับ แปลงผักข้างบ้านนะครับซึ่ง ใช้ดินตัวเองปลูกนะครับก็อาจจะ ยังไม่เข้าที่เข้าทางนะครับ เอฟ ซี นะครับ อันนี้ก็จะเป็นถั่วนะครับ ก็ผักปังพี่น้องนะครับก็จะลวกกินกับพวกแก้วนะครับพวกแก้วพวกป่น ต่างๆนะครับอันนั้นก็จะเป็นดอกกระเจียว ต้นกระเจียวนะครับดูเห็นดอกไหมพี่น้องนะครับ แต่ซูมเข้าไปใกล้ๆนะครับนั่นดอกกระเจียวนะครับ กระเจียวนี่เป็นกระเจียวป่านะครับกระเจียวป่าเด้อนะครับ แล้วก็เมื่อวานพี่น้องไป ที่อุบลมาลูกค้าก็ให้ต้นไม้มาด้วยนะครับ น่าจะเป็นต้น ละมุดอินเดียนะครับหรือว่าภาษาอีสานกับต้นม่อนไข่นะครับ ก็จะมาปลูกพี่น้องก็กะว่านะครับจะทำสวนผลไม้นะครับ ข้างๆบ้านนะครับก็จะปลูกผลไม้ต่างๆนะครับ นะครับว่าจะปลูกผลไม้ปลูกพืชผักต่างๆนะครับไว้ กินไปรับประทานพี่น้องการสร้างความมั่นคงของมนุษย์ก็คือการสร้างแหล่งอาหารนะครับ นะครับหลังจากที่ เคยใช้ชีวิตนะครับแบบว่า ลงทุนนะครับทำอะไรก็ไม่สำเร็จนะครับเหนื่อยพี่น้องนะครับกับการเป็น ทาสของความคิดนะครับทาสของความคิดที่เรา วิ่งหาแต่เงินนะครับวิ่งหาแต่ สิ่งที่โลกมนุษย์ โลกทุนนิยมได้สร้างขึ้นนะครับ เงินนะครับมีค่านะครับ ทองคำมีค่า การสร้างบ้านต่างๆเป็นการสร้าง ความมั่นคงของชีวิต การสร้างรถการเป็นหนี้คือความมั่นคงของชีวิตนะครับทุกวันนี้ผมมาคิดได้พี่น้องว่า ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเป็นโลกอุปโลกกันขึ้นมานะครับ ใครจะว่ายังไงก็ช่างนะครับมันเป็นสิ่งที่มนุษย์เรานะครับล้วนอุปโลกกันขึ้นมาว่าสิ่งนี้ดีสิ่งนี้บ่ดีซื่อๆนะครับแต่ความเป็นจริงนะครับทุกอย่างมันอยู่ที่ใจเรา ถ้าเราคิดว่าเราอยู่ตรงไหนแล้วมีความสุขนะครับ ตรงนั้นคือสิ่งที่มีค่าที่สุดของชีวิตนะครับ ลองไปคิดดูพี่น้องถ้าผมพูดออกไปนะครับว่า ทองจะกลายเป็นเศษเหล็กนะครับคนที่ยังวิ่งหาทุนนิยมอยู่นะครับยังเป็นทาสของสิ่งของพวกนี้นะครับก็จะ มองว่าสิ่งของพวกนี้มันมีค่านะครับ คงจะเข้าใจนะครับในสิ่งผมที่สิ่งที่ผมบอกนะครับว่าถ้าคุณยังวิ่ง นะครับวิ่งหาสิ่งของพวกนี้สิ่งของพวกนี้จะมีค่ามากสำหรับคุณนะครับคุณจะทำเอาเป็นเอาตายเลยนะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมมาคิดได้นะครับว่าชีวิตนะครับมันจะมีความสุขยังไงนะครับ ก็คืออยู่กับสิ่งที่เราทำนี่แหละ สิ่งที่เรามีสิ่งที่เราเป็นอยู่นะครับ มันจะมีความสุขมากนะครับ ไม่จำเป็นต้องวิ่งตามโลกทุนนิยมนะครับ เขาจะขี่รถอะไรก็ขี่ไปนะครับ อันนั้นมันคือการเอาเวลาของชีวิตของเราทั้งหมด ไปเป็นทาสเขานะครับ กว่าคุณจะได้สิ่งของพวกนั้นมานะครับ คุณเอาชีวิตทั้งชีวิตของคุณไปแลกมานะครับ บ่แม่นว่าสร้างความมั่นคงในพี่น้อง ในชีวิตเด้ มันสร้างความทรุดโทรมในชีวิต สร้างความทรุดโทรมในจิตใจเฉยๆนะครับ ลองคิดดูดีๆนะครับว่าสิ่งที่ผมเว้าเนี่ยมันเป็นจริงบ่นะครับ ลองคิดดูดีๆ กว่าคุณจะมีรถคันหนึ่งนะครับ ต้องเสียเวลาทำงานกี่ปีนะครับ ต้องใช้หนี้เท่าไหร่กว่าจะหมด ก่อนจะมีบ้านนะครับ กว่าสิเบิดบ้านพี่น้อง บางคนอาจจะบอกว่าสร้างบ้านนะครับ เพื่อลูกหลานนะครับ ผ่อนตอนนี้เรายังหนุ่มอยู่ผ่อนไป เราอายุห้าสิบห้าก็หมดหนี้แล้ว บางคนก็ไม่หมดครับพี่น้องตายก่อนนะครับ ตุยก่อนไปนะหรือบางคนก็ผ่อนไปนะครับ พอไปถึงช่วงลูกนะครับ ลูกก็มีบ้านบ้านแบบใหม่มาอีกทีนี้ ก็อยากจะสร้างบ้านหลังใหม่อีกเหมือนเดิม กระเบื้องที่เราเคยใช้เมื่อก่อนนี่เกรด เอ นะครับ พอมาถึงรุ่นลูกกลายเป็นของเก่า ลูกก็อยากจะทำใหม่ทุบทิ้งอีกเหมือนเดิมนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างก็วิ่งตามกระแสนายทุนคือเก่าพี่น้อง เราก็ต้องกลับไปทำลายธรรมชาติ เพื่อจะได้ปูนซีเมนต์เพื่อจะได้กระเบื้อง เพื่อจะได้หลังคามาทำบ้านนะครับ ทั้งทั้งหมดก็คือทั้งทำลายทั้งชีวิตทำลายทั้งสิ่งแวดล้อมนะครับ กว่าจะได้สิ่งของพวกนั้นมานะครับ แต่เมื่อพี่น้องมาคิดเบิ่งอีกทีนึงถ้าเฮาบ่วิ่งตามกระแสโลกเลยนะครับเฮาก็เฮ็ดของเฮาไปนะครับพอได้มีกินนะครับ พอได้มีงานทำก็มีความสุขไปอีกแบบนะครับ นี่แหละนะครับ ผมก็พยายามจะพัฒนานะครับปลูกผักนะครับ แล้วก็จะทำสวนผลไม้นะครับ ซึ่งไม่ปลูกต้นไม้หรือผลไม้ที่เป็นกระแสนะครับ ปลูกทุกอย่างพี่น้อง ปลูกมันทุกอย่าง ปลูกอย่างละต้นสองต้นนะครับ ก็มาดูกันนะครับ ผมก็จะพยายามจะเริ่ม เริ่มก็คือการจะปรับปรุงดินพี่น้อง เพราะว่าดินบ้านเฮานี่เป็นดินที่ค่อนข้างปลูกหยังก็บ่ขึ้นนะครับ เป็นดินทรายแล้วก็มันแน่นนะครับ แล้วก็บ้านเรานะครับ ไม่นิยมที่จะทำดินนะครับ ไม่นิยมที่จะปรับปรุงโครงสร้างดินนะครับ อ่า บ้านเฮาก็เอาง่ายๆพี่น้องขุดหลุมฝังแล้วก็เอาปุ๋ยเคมีใส่นะครับ เมื่อปุ๋ยเคมีไปหว่านพี่น้อง มันก็คือยังตัวต้นไม้ล่ะ ให้กินธาตุธาตุอาหารนะที่อ่ามีอยู่ตอนนั้นนะครับ มันเมิดไปดินก็เสียดินก็แห้งไป แต่ถ้าเราปรับปรุงโครงสร้างดินโดยการสร้างดินให้มีอินทรีย์วัตถุมีอาหารในใต้ดินนะครับ พืชก็เจริญเติบโตปลูกหยังก็งามพี่น้อง ปลูกอะไรก็งามนะครับ ไม่ไม่จำเป็นต้องไปใช้อ่าพวกเคมีนะครับ เดี๋ยวผมจะลองทำพี่น้อง จะเริ่มลองถ่ายคลิปแล้วก็ จะทำให้ดูว่าจะทำยังไงนะครับ การจะปรับปรุงโครงสร้างดิน ผมจะทำแบบคนขี้เกียจนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อๆไปพี่น้อง ผมจะเริ่มถ่ายทำแล้วก็จะให้ดูนะครับว่าทำยังไงนะครับ เผื่อว่าคนที่อยากจะทำกับเบิ้งเป็นตัวอย่างหรือว่าถ้าผมเฮ็ดผิดจังสิก็แนะนำกันได้นะครับ แต่ผมจะทำในแนวความคิดของผมที่ผมเข้าใจเนาะนะครับสำหรับคลิปนี้กับผมมีหยังพี่น้องนะครับ เดี๋ยวจะจบคลิปไว้เท่านี้กับแปลงผักสวยๆข้างๆบ้านนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ สวัสดีครับ